สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาหาซื้อปลาไปเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ซื้อปลาไปทำกับข้าว
ไม่ได้น็อกเนี่ย
อือหือนี่ปลาอย่างแน่
วันนี้ปลาไม่น็อก
ว้าว อุ้ยตัวใหญ่ๆโลเท่าใดตัวใหญ่ๆโลเท่าใดคะเนี่ย
ก็ตัวใหญ่
เอาตัวไหน
ตัวใหญ่ๆค่ะ
รอแป๊บนึง
พี่น้อง
ใช่นะครับ
ทางนั้นปลาอะไรยาย
มีหลายปลา
เหรออันนี้ปลาช่อน
ปลาช่อนใหญ่
เอาตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ ก็สองตัว
สามตัว ว้าวอันนี้ปลาอะไร
ปลาดู จะดูนะลาย
อันนี้ปลาช่อนตายแล้วก็ปลาทะโด
เอียบเอีย
อันนั้นปลาอะไร เออขี้คานเห็ด
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
อันนี้ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก อ๋อหมูมันตายเป็นเห็ดจังซี่เหรอ ปลาดุก ปลานี้ก็มีเนี่ย เอิ้นปลาอย่างเนี่ย ปลากดเนี่ย
กด
ปลากดนี่โลจักบาทคะนี่ เหรอ
ทำเจ้าของเขา
โอ้ต้องถามเจ้าของเพิ่นดิค่ะ ของนี้เพิ่น โอ้นี่เพิ่นหมูมันตายเพิ่นเฮ็ดปลาร้า ทำปลาร้าทำปลาร้า
ไม่ทันคนที่ว่ามันเงินเนาะ
ทำปลาร้าเอามื้อนี้เพิ่นเอามาทำปลาร้าหมูมันตาย อันนั้นที่ทำปลาร้าพวกมันตาย จะเอาปลาช่อนนี่เหรอ จะเอาปลาช่อนจะเอาปลาช่อน หนูจะเอาปลาช่อน อันนี้อะไร
ล้างนาเนี่ย
นี่ตัวนี้เรียกเอา
ไอ้ขา
อือหือ
เรียกเอาพี่
สุดยอด
ตัวโตสี่ตัวใจหนึ่ง
อะไรไหม
คุณ
เจ้าของเดียวกันไหม
จับ
ไม่รู้แล้ว โอ้ตัว
อุ้ย
ตัว
นี่เนี่ยเอาจากสองตัวเลยเนี่ยโลเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย
ยาย เนี่ยตัวเนี้ยมีตัวใหญ่ๆยายจ้อย เนี่ยตัวบักใหญ่เลย
เนี่ย
ตัวบักใหญ่เลยเนี่ยในเนี้ย
เนี่ยมักตัวใหญ่เลยล่ะ
เนี่ยนู่นน่ะ
มักมันไดเนี่ย
สุดยอด
จังสี่
โอ้โห
นี่แหละอร่อยตัวเดียวเท่าไหร่วะเนี่ย
นี่จะเอาตัวนี้จะเอาอันนี้ แม่ผ่องจะเอาตัวตายไปยัง
ตัวตายเนี่ยแหละก็ต้องทาน
โอ้อันนี้เพิ่นคัดแล้วนะเนี่ย อันนี้เพิ่นคัดแล้ว แม่ผ่องโลเท่าไหร่ ตัวตายนะ แล้วตัวเป็นเพิ่นขายโลเท่าไหร่ ตัวใหญ่
หลายขนาด
ไม่นู่นตัวนั่นน่ะใหญ่มากเลย เนาะ แม่พองเอาไปทำอะไร ฮะแม่พองจะเอาไปทำอะไรตัวตายเนี่ย
เอาไปตากแดดก็ได้
ร้อยพันเอาตัวสด
เอาตัวสดนี่น่ะอุ้ยนั่นยังไม่ตายเอาเลย
ยังไม่ตายก็มี
เลือกเอาที่
บาทหมดเลย
เลือกเอาที่ตัวไหนมันเพิ่งตายใหม่ๆนะเหม็น
เลือกเอาเลยกระเต็ดขึ้นให้มันเด้ง
กระเต็ดขึ้นให้ดิ
เต็ด
ตัวตายใหม่ๆเนี่ยพี่น้องโลละ60 บาทค่ะ โลละ60 บาท นี่ยายตัวใหญ่ๆเนี่ย
โลละแกให้50นั่นแหละ ยายที่ไปที่ก่อนนะ
แล้วก็เรียกเอาตัว ดูอันไหนตามัน
อยากได้ตัวใหญ่
ไอตามันไอ้นี่เนี่ยเหม็นตัวใหญ่ๆเนี่ย
เอาเลย
นั่นแหละ
เป็นอันนั้นบ่กินเนื้อมันเป็นอัน
มันเป็นอย่างนั้นเองมันตากแดดเนาะ อันนี้ปลากิโด
มาส่ง
ผิดไหมผิดไหม
ผิดกระบุนอีหลีเหรอยาย
บางคนก็ผิดบางคนก็บ่ผิดแต่หนูกินบ่เห็นผิดเลยนะแม่
อย่างปลาโด เฮ้ยผิดดอกเธอ
เดี๋ยวไปดูหมูสดๆที่เพิ่นคัดมาพี่น้องเพิ่นคัด ยายจะเอานี้เหรอแต่ไปเอาตัวใหญ่นู่นสิตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ๆในนู้นนะถ้าจะเอาก่อนนะในหลังนู้น
อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่เหมือนกัน
นี่อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่กันเลย
นี่ตัวใหญ่ๆมาก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
บอกเขาเนี่ยบอกให้เพื่อนเนี่ยเอาให้เนี่ย
ชี้เอาตัว
ยังไม่ช่าง
อ๋อไอ้นี่ยังไม่ช่างไอ้นู้นช่างแล้วเอาไปดูตรงนู้น เท่ากันอุ้ยกระโดดมาหากันแล้ว
ราคาเท่าไหร่
อันนี้มันคนละรุ่นนะยายอันนี้รุ่น
อันนี้ใหญ่สุด
เท่าไหร่คะ
นี่120
120
นี่ไล่ไป100
อันนี้100
90 80ไล่ไป
นี่อันนี้100ขยับไปดิ อันนี้80อันนี้80
อันนี้50เลย
80
เอา80แล้ว
อันนั้นเอาโอ้ย
ตามด้วยกันนะซื้อปลา
อันนี้โลละ100นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่เอาอันนี้
โลละ100นี่
อันนั้น100
โลละ100ก็ใหญ่เหมือนกันเด้
เอาอันนี้
ตัวใหญ่ๆโลละ100ไม่ได้บ่ค่ะ
เราต้องถามเขา ต้นทุนสูง
ตัวใหญ่ๆโลละ100หนูอยากดูตัวมันนะตัวใหญ่ๆอ่ะมันใหญ่ขนาดไหนหนูขอดูตัวมันได้บ่
ก็นี่ไง
ตักให้หนูดูดิ อ้ายจ้ะ
ไปกวนไม่ได้ดิ
เหรอ
ตรงนี้ตักแล้วต้องไปเลย
ไปเลย
เพราะว่าตัก
ตัวใหญ่มากพี่น้องตัวใหญ่
นี่
ตัวใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลี ว่ามันใหญ่อีหลินนู่นน่ะ อู้ ใหญ่จริงๆ เนาะ
เมื่อวานใหญ่กว่านี้
ใหญ่ใหญ่มาก
2 โลกว่าก็มี
เอายายเอาตัวไหนบอกให้เพิ่นตักให้ก่อน ยายตัวละ100นี่บ่โลละ100นี่บ่
เอากิโล
เอา
เอาจักตัว เอาจัก2-3 ตัวก็ว่าไปดี เห็นไหมน่ะ อุ้ยนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะตัวละ100เนี่ย ตัวละ100ก็ใหญ่
เอาเถอะพัดเอานี่ก็ได้นี่รังดี
อันนี้โลละ100จ้ะ ก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ยเนาะ เนี่ยโลละ100ตัวใหญ่เหมือนกัน นี่พี่น้องพากันมาหาซื้อปลา <laughs> มองคนทรงเลยค่ะนี่
โอ้เบา ผู้สาวนี่วัฒนัดเลยผู้สาวนี่ไปเจอช่อนกันทันนั่นเนี่ย
สุดยอดสุดยอดเอาไปชั่งดูดิว่าอันนี้มันเท่าไหร่
ช่างกิโลน้อย
อันนี้มันกี่ตัวได้กี่โลยายไปดูดิกี่ตัวกี่โล อุ้ยทำไมแม่ได้ปลาตายเดี๋ยวทำไมได้ตัวใหญ่จังเนี่ย
ยายเลือกก่อน
ยายเอานี่
ยายเอาตัวตายบ่
ตายใหม่ๆดิล่ะ
ตัวตาย ยายอยู่ตรงไหนนี่บ่
นี่เลยนี่แหละ เข่งนี่ราคานี่
นี่60 บาท
ทำไมยายได้ตัวใหญ่
ไปยายได้แล้วตัวใหญ่
เนาะ
ก็เลือกเอาบอกว่า
ไม่มันนั่นโพดกิโลยาย
2 โล
2 โลกี่ตัว5 ตัว
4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  ตัว2 โลตัวละครึ่งโล ตัวละครึ่งโลนี่
แต่ว่าเอาตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่
สุดยอดสุดยอด
ตัวใหญ่เลยชิม
อันนี้เพิ่นยังไม่ได้ชั่ง <laughs> นี่พี่น้องพาหากันมาหาซื้อปลา เอกกับเขาจ้ะ แค่นี้กันเด้อจ้าอย่าลืมกดติดตามลูกอิสานบ้านนาเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า